โพรไบโอติกกับเรื่องการลดน้ำหนัก หลายคนคงเคยได้ยินกันมาบ้างใช่ไหมครับ ว่าแต่เรื่องนี้มันเป็นแค่กระแสที่คนพูดถึงกัน หรือว่ามันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ รองรับอยู่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับคำว่า Probiotics กันให้ชัดๆก่อนนะครับ พูดง่ายๆเลยมันก็คือจุลินทรีย์ตัวดีที่มีชีวิตอยู่ครับ ซึ่งเมื่อเราได้รับเข้าไปในร่างกายในปริมาณที่พอเหมาะพอดี มันก็จะกลายเป็นเหมือนกองทัพเสริมชั้นดี ที่คอยช่วยให้สุขภาพโดยรวมของเราดีขึ้นนั่นเอง แล้วหน้าที่หลักของมันคืออะไร ลองนึกภาพตามนะครับว่าลำไส้ของเราเนี่ยเหมือนกับระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่ซับซ้อนมาก ทีนี้เจ้าโพรไบโอติกก็เปรียบเสมือนผู้ดูแลที่คอยรักษาสมดุลของทุกอย่างในระบบนิเวศนี้ ให้มันทำงานได้อย่างราบรื่น และมีสุขภาพดีครับ สำหรับวันนี้เราจะมาสำรวจ ห้า ประเด็นหลักๆ ด้วยกันครับ ตั้งแต่การทำความรู้จักผู้ช่วยตัวจิ๋วในลำไส้ ไปจนถึงคำถามคาใจเรื่องลดน้ำหนัก ประโยชน์ด้านอื่นๆ ข้อควรระวัง แล้วก็ปิดท้ายด้วยแนวทางการนำไปปรับใช้จริงครับ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย ผู้ช่วยตัวจิ๋วในลำไส้ของเรา ซึ่งต้องบอกเลยว่าบทบาทของพวกมันเนี่ยมีอะไรมากกว่าแค่เรื่องการย่อยอาหารเยอะเลยครับ ประโยชน์ของโพรไบโอติกที่เขายอมรับกันอย่างกว้างขวางก็มีหลายอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เรารู้กันดีอย่างการช่วยย่อยอาหาร การช่วยลดความเสี่ยงจากการติดเชื้อบางอย่าง ไปจนถึงการช่วยฝึกระบบภูมิคุ้มกันของเราให้แข็งแรง แถมยังช่วยผลิตสารอาหารสำคัญสำคัญอย่างพวกวิตามินบางชนิดให้ร่างกายเราอีกด้วย เอาละครับ มาถึงคำถามที่เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย เจ้าจุลินทรีย์ตัวเล็กๆ พวกนี้มันจะสามารถช่วยให้ตัวเลขบนตาชั่งของเราขยับลงได้จริง ๆ หรอ คือเรื่องของเรื่องมันมีจุดเริ่มต้นมาจากการค้นพบที่ว่า ภาวะที่แบคทีเรียในลำไส้ของเราเสียสมดุลเนี่ย มันดันไปเชื่อมโยงกับภาวะน้ำหนักเกิน การอักเสบในร่างกายหรือแม้กระทั่งภาวะดื้ออินซูลินได้ นี่แหละครับเลยเป็นที่มาของคำถามที่ว่า เอ๊ะแล้วถ้าเราเติมแบคทีเรียตัวดีๆ เข้าไปล่ะ จะช่วยได้ไหม เพื่อที่จะหาคำตอบเรื่องนี้นักวิทยาศาสตร์ก็เลยออกแบบการทดลองที่น่าสนใจมากๆขึ้นมาครับ โดยในช่วง สิบสอง สัปดาห์แรกก็จะให้ผู้เข้าร่วมทุกคนลดน้ำหนักเหมือนกันหมด จากนั้นในอีก สิบสอง สัปดาห์หลังก็เปลี่ยนเป็นแผนรักษาน้ำหนัก เพื่อดูว่าโปรไบโอติกส์เนี่ยมันส่งผลในระยะยาวหรือเปล่า และผลที่ได้ก็น่าทึ่งมากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มผู้หญิงที่ได้รับโปรไบโอติกส์ คือไม่ใช่แค่ลดน้ำหนักได้มากกว่ากลุ่มที่ได้รับยาหลอกเท่านั้นนะครับ แต่ยังสามารถรักษาน้ำหนักตัวให้คงที่ แถมยังลดมวลไขมันได้อย่างต่อเนื่องด้วย ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าโปรไบโอติกส์เข้าไปช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนบางตัวที่เกี่ยวกับการเผาผลาญ แต่เรื่องมันมีจุดที่น่าประหลาดใจอยู่ครับ คือผลลัพธ์ที่ว่าเนี่ยมันดันไม่เกิดขึ้นในผู้ชาย ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะบ่งชี้ได้ว่าปัจจัยเรื่องฮอร์โมนเพศ อาจจะมีบทบาทต่อการทำงานของโปรไบโอติกส์ด้วยเหมือนกันทำให้เรื่องนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ จากความซับซ้อนเรื่องเพศเมื่อกี้มันก็ทำให้เกิดอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับว่า แล้วถ้าเกิดโปรไบโอติกส์มันไม่ได้มีชีวิตอยู่ล่ะ คือถ้ามันตายไปแล้วมันจะยังทำงานได้อยู่หรือเปล่า คำตอบคือ ได้ครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ มีงานวิจัยในหนูทดลองที่พบว่าแม้แต่โพรไบโอติกส์ที่ผ่านความร้อนจนตายไปแล้ว ก็ยังสามารถช่วยป้องกันไม่ให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นได้เหมือนกัน ซึ่งสันนิษฐานกันว่าอาจจะเป็นเพราะชิ้นส่วนของเซลล์แบคทีเรียที่ตายแล้วเนี่ย มันยังสามารถไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้ทำงานในทางที่เป็นผลดีต่อร่างกายได้อยู่ ทีนี้นอกจากเรื่องของน้ำหนักตัวแล้วเนี่ยโพรไบโอติกก็ยังมีประโยชน์ในด้านอื่น ๆ ที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ เราลองมาดูอีกหนึ่งงานวิจัยกันบ้างนะครับ อันนี้จะเน้นไปที่เรื่องสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดโดยเฉพาะเลย ผลลัพธ์ที่ได้นี่ต้องบอกว่าน่าประทับใจมากครับ คือกลุ่มที่ได้รับโพรไบโอติกเนี่ยไม่ใช่แค่คอเลสเตอรอลตัวร้ายลดลง แล้วก็คอเลสเตอรอลตัวดีเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะ แต่ยังช่วยลดค่าการอักเสบในร่างกายได้ด้วย ซึ่งการอักเสบเนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญของโรคเรื้อรังหลาย ๆ โรคเลยครับ แน่นอนครับว่าทุกอย่างก็เหมือนเหรียญที่มี สอง ด้านเสมอ เพื่อให้การใช้โปรไบโอติกส์เกิดประโยชน์สูงสุด และก็ปลอดภัย เรามาดูข้อควรระวังกันสักหน่อยดีกว่าครับ ก็คือแม้ว่าโดยทั่วไปแล้วโปรไบโอติกส์จะค่อนข้างปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่นะครับ แต่ในบางคนโดยเฉพาะคนที่มีภาวะบางอย่างอยู่แล้ว มันอาจจะไปกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารที่ชื่อว่าฮิสตามีนออกมามากเกินไปได้ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าฮิสตามีนเนี่ยมันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยของร่างกาย พอมีอะไรแปลกปลอมเข้ามา มันก็จะส่งสัญญาณเรียกให้ทหาร ซึ่งก็คือระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยห้ามมาจัดการ แต่ทีนี้ถ้าสัญญาณมันดังเกินไป มันก็อาจจะทำให้เกิดอาการคล้ายๆ กับภูมิแพ้ อย่างเช่น อาการบวม หรือรอยแดงได้ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้รู้ข้อมูลมาพอสมควรแล้วคำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอาความรู้ทั้งหมดนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง มาดูกันเลยครับ การเลือกแหล่งที่มาของโปรไบโอติกส์เนี่ยสำคัญมากนะครับสำหรับคนทั่วไปเลย การเริ่มต้นจากอาหารตามธรรมชาติอย่างพวกโยเกิร์ต กิมจิ หรืออาหารหมักดองต่างๆเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีแล้วก็ปลอดภัยครับ ส่วนอาหารเสริมจะเหมาะกับคนที่ต้องการผลลัพธ์ที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนจะเริ่มทานนะครับ สรุปประเด็นสำคัญที่อยากให้จำกันไว้นะครับ คือโปรไบโอติกส์เนี่ยมีศักยภาพที่ดีในการดูแลสุขภาพในหลาย ๆ ด้านเลย แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการเริ่มต้นแบบค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เลือกแหล่งที่มาที่เหมาะสมกับตัวเราเองครับ ทีนี้มาดูตัวเลข ยี่สิบเจ็ด นี้กันครับ ตัวเลขนี้บอกอะไรเรา มันบอกว่าจากงานวิจัยทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ฉบับที่เขาเอามาวิเคราะห์เนี่ย มีแค่ ยี่สิบเจ็ด ฉบับเท่านั้นที่มีคุณภาพสูงพอที่จะเอามาสรุปผลได้อย่างน่าเชื่อถือ ซึ่งมันก็สะท้อนให้เห็นว่าวงการวิจัยด้านนี้ยังเป็นเรื่องที่ค่อนข้างใหม่ แล้วก็ยังต้องมีการศึกษาเพิ่มเติมกันต่อไปอีกเยอะเลยครับ สุดท้ายนี้คำถามสำคัญที่ยังคงอยู่ก็คือ แล้วตกลงโปรไบโอติกส์เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการดูแลสุขภาพจริง ๆ หรือเป็นแค่กระแสที่ยังต้องรอการพิสูจน์กันต่อไป บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้มีแค่ใช่หรือไม่ใช่ แต่อาจจะอยู่ที่การทำความเข้าใจร่างกายของตัวเอง และการนำไปปรับใช้อย่างเหมาะสมกับแต่ละบุคคลมากกว่าครับ